เจ เค โน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ มาชมบ้านที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนนะคะ จะซื้อไว้สำหรับการอยู่อาศัยหรือปล่อยเช่านะคะ ก็สามารถไปต่อได้สบายค่ะ บ้านพักท่ามกลางธรรมชาตินะคะ ติดลำธารและวิวภูเขาค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ แปลงนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บ้านบรรยากาศเป็นธรรมชาติ เงียบสงบ ติดลำธาร พร้อมมีที่งอกเพิ่ม อากาศดีตลอดทั้งปี เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยหรือทำเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ บ้านปง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ เนื้อที่ขนาด ห้าสิบห้า ตารางวาค่ะ มีที่ดินงอกด้านหลังติดลำธารนะคะ เอกสาร นสสาม ซื้อขายณกรมที่ดินกันได้ค่ะ น้ำไฟมีให้ครบพร้อมเลยนะคะ บ้านสวยบรรยากาศดีๆ พร้อมให้ท่านจับจองเป็นเจ้าของในราคา สี่ล้านห้าแสนบาทค่ะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่แปลงจริงนะคะ ท่านติดต่อทักหาผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลย มีรายละเอียดใส่ไว้ด้วยค่ะเบื้องต้นนะคะ สนใจนัดชมแปลงจริงและตรวจสอบเอกสารให้ชัดเจนด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพราะ เจ เค โน เพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น สวัสดีค่ะ